สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ของการเปิดช่อง YouTube ของผมนะครับ ชื่อช่อง อีสานบ้านเฮา ก็ช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้าง สิ่งดีๆ หาบรรยากาศ มาสู่พี่น้องชาว YouTube ดูกันนะครับ บรรยากาศบ้านๆ ของอีสานบ้านเฮา ก็จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้ได้ดูกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เพิ่งทำเป็นครั้งแรก ฝากด้วยนะครับ
ไปนอน
อะไรก็แม่
เห็นมั้ย บ่เห็นคนอีหยัง ไปเฮ็ดอีหยังอยู่คือบ่เห็นคน
ไผ
อีติ
เฮ็ดหยังแล้ว นอนเฮ็ดเวียกบ่
ถูกไว้กัน